ตอนนี้เราใส่รางกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ จะให้ดูชัดๆนะครับว่าน้ำมันออกจากปั๊มไหมนะครับ สตาร์ทดู สตาร์ท อ๋อ โอเคนะ ตัดไปเลยว่า เอ ซี วี ไม่เสียนะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมบำรุงรักษาดูแลรถยนต์นะคันนี้ Isuzu d-max นะครับ เอฟ ซี อ่าทาง ของช่องเรานะโทรมานะครับ สอบถามอาการนะบอกว่าขับไปแล้วเครื่องยนต์ดับกลางอากาศนะฮะวิ่งวิ่งไปดับเองเลยนะครับ แล้วก็ ถามเกี่ยวกับเปลี่ยนอะไรนะว่าตัวไหนพังเสียเราบอกว่ายกรถเข้ามาดีกว่ามาตรวจสอบหน้างานนะว่า จะเจออะไรที่พังเสียหายนะฮะ เดี๋ยวเราทำคลิปออกมานะคันนี้ สตาร์ทไม่ติดนะฮะไปดูกันว่าอาการมาเป็นยังไงนะครับไปดูในคลิปเลยครับผม เอาเดี๋ยวให้ทีมงานสตาร์ท เครื่องยนต์ดูนะครับ อาการที่มา เอาเลยสตาร์ทดู นะครับ เอา อีกที โอเคนะเดี๋ยวเราจับโค้ดดูพอแล้ว เราดูตามจุดต่างๆนะปลั๊กเซ็นเซอร์นะก็ไม่มี หลุดนะปกติหมดนะ ทีนี้ก่อนจะทำการรื้อเราก็ต้องวิเคราะห์งานก่อนนะครับ เบื้องต้นเราก็จะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบก่อนนะครับผม เอาเข้ามาดูด้านในกันนะครับ เปิดสวิตช์ on นะครับ ไปใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะครับผม ใกล้ๆนะ Isuzu Highland นะครับ เอาเลย ผมเยียนะอันนี้ประมาณปีศูนย์ห้าศูนย์หกนะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ เรามาดูอ่านโค้ดดูครับ ภาพ อ้าวไม่มีโค้ดนะฮะแต่สตาร์ทไม่ติดนะฮะ อ่ามันสตาร์ทไม่ติด แต่ไม่มีโค้ดนะฮะ ครับคันนี้เรามาพูดกันต่อคือเราสอบถามเอ่อ เอฟ ซี ไปนะ ว่าคันนี้รถทำอะไรมามั่งนะหนึ่ง remap นะ remap นี่ก็สำคัญนะถ้าโค้ดไม่ขึ้นสตาร์ทไม่ติดก็ลำบากหน่อยนะถ้าว่าเครื่องมือสแกนเข้าไม่ถึงนะฮะเราก็เบื้องต้นก็จะลองอ่านค่าสดดูก่อนนะเดี๋ยวไปดูกันว่าอ่านตัวไหนมั่งนะอ่า อ่านค่าสดดูก่อนเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเลยของเราอย่างนี้ ดูค่าสดรางดีกว่าคือแล้วก็มีอะไรเอ่ย Air โฟร์ เนาะอืมประมาณนี้นะฮะดูเบื้องต้นนะครับพอจะวินิจฉัยได้นะฮะโอเคแล้วดูซิว่ารางนี่รางค้างอยู่ที่สามหมื่นกว่าเป็นค่าเราดูค่าเมทริกดีกว่านะครับอ่าค่าเมทริกก็จะต่ำหน่อยถ้าสองร้อยกว่านี่ไม่ติดแน่รถครับเดี๋ยวลองดูนี่ไงรางไม่ขยับนะครับนี่รางไม่ขยับ Air โฟร์ ขยับนะฮะ speed รอบ speed อยู่สองร้อยกว่าถือว่าโอเคนะครับผมนี่สาเหตุเลยนะครับสงสัยแล้วครับรางมีปัญหานะฮะชัดเจนนะครับค่ารางไม่ขยับนะครับแสดงว่าเป็นที่หนึ่งไม่สวิตช์ท้ายรางก็รางหัวฉีดมีปัญหานะครับผมอ่าพอรู้สาเหตุแล้วนะครับก็คือรางหัวฉีดมีปัญหานะรางคอมมอนเรลเราเองฮะก็เดี๋ยวให้ทีมงานถอดออกมานะเรามีของทดสอบนะเดี๋ยวจะใส่เข้าไปทดสอบก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่าค่ารางจากที่ค้างอยู่เนี่ยไม่ทำงานแล้วลองสตาร์ทดูนะว่าค่าตัวเลขของรางจะขยับจะขยับหรือไม่นะเราดูเราชมนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าอยู่ตรงไหนรางคอมมอนเรลนะอยู่ใต้ท่อรั่วไม่ดีนะฮะตรงไหมครับเห็นไหมอยู่ใต้ท่อรั่วไม่ดีตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราถอดออกมาให้เห็นนะถอดออกมาให้ดูกันเลยนะว่ารางหน้าตาเป็นไงนะครับผมออกแล้วนะให้ทีมงานเราถอดแล้วหยิบขึ้นมาเลยถอดออกมาแล้วนะครับนี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ รางคอมมอนเรลที่มีปัญหานะส่วนมากจะเป็นที่สวิตช์ท้ายรางตัวนี้แหละครับที่เสียนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นอะไหล่เชียงกงนะครับที่เราสั่งมานะแต่เป็นอะไหล่แท้นะ เปลี่ยนทั้งรางสบายใจกว่านะเปลี่ยนสวิตช์อย่างเดียวอาจจะเกิดปัญหาได้นะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานเราใส่กลับเข้าไปนะแล้วทดสอบกันนะครับ ตอนนี้เราใส่รางกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะจะให้ดูชัดๆนะครับว่าน้ำมันออกจากปั๊มไหมนะครับ ตาดู ตัด อ๋อ โอเคนะตัดไปเลยว่า เอช วี ไม่เสียนะครับเดี๋ยวเราจะใส่กลับแล้วก็ไปดูแรงดันรางกันข้างในนะครับ อ่าตอนนี้เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เอาทีมงานสตาร์ทเลย เอ๊ ติดเรียบร้อยนะตอนนี้เราเปลี่ยนราง คอมมอนเรลนะแล้วก็สวิตช์ท้ายรางนะครับ มากันหนึ่งชุดเลยนะเป็นแต่เป็นของเชียงกงนะเชียงกงแต่ว่า เป็นของแท้นะครับผม ติดตึ้งเลยนะคันนี้จบแล้วนะฮะแล้วทีนี้นะจะไปดู ค่าสดด้านในนะ ของรางนะว่า แรงดัน กับที่มาเบื้องต้นนะคือไม่ขยับเลยนะแรงดันรางนะครับผม นะมาดูด้านในนะเครื่องยนต์ สตาร์ทนิ่งนะไม่มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์บนหน้าปัดด้วยนะไม่มีเลยนะ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับ เมื่อ จะพามาดูค่าสดกันนะครับ ค่าสดของผม นะที่ดูไว้เบื้องต้นนะฮะมี หัวฉีดนะครับแล้วก็ มี speed นะ แล้วก็ รางนะตัวนี้ที่มันไม่ดิ้นนะ แอร์โฟดิ้นอ่ะโอเคเรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวเรา มันติดแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวจะพามาดูค่าสดเฉยๆนะดูตัวล่างนะคือตัวนี้นะ ตอนที่ผมสตาร์ทตอนแรก ค่าสด ไม่ดิ้นเลยนะ ค่าแรงดันรางไม่ดิ้นเลยนะผมจะทำการสตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องยนต์ติดนะแรงดันวิ่งขึ้นนะ ชัดเจนนะครับผม โอ้แต่ค่าหัวฉีดคันนี้นะ ถือว่า ไม่สวยนะฮะ สามกับสองหมดเลยนะไม่ดีนะไม่ work นะฮะหัวฉีดคันนี้นะครับ ก็อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะต้องแจ้งลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ทำการแก้ไขนะครับ คันนี้จบเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับงานซ่อมบำรุงรักษา เครื่องยนต์คันนี้นะ d-max สี่ เจ เค หนึ่ง เครื่อง สองจุดห้า นะมาด้วยอาการ ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี เรานะแจ้งว่ารถยนต์เนี่ยคันนี้เนี่ยวิ่งดับกลางอากาศเลยนะแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะฮะ อ่าสตาร์ทไม่ติดเนื่องจากสาเหตุที่สวิตช์ท้ายรางไม่ไม่ทำงานนะหรือว่าแรงดันราง อ่าไม่เปิดน้ำมันนะ ปั๊มทำงานแต่ว่า รางมีปัญหาฮะไม่ส่งมาหัวฉีดนะครับประมาณนี้นะ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนะครับที่เราทำออกมานะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะที่เราทำออกมาวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.